สวัสดีจ้าท่านผู้ชม อัน หนีจากโควิดมาอยู่บ้านกับมื้อนี้ก็สิ อ่าพาพี่น้องไปเบิ่งป่าผักเด้อจ้ามีอันปลูกผักไว้อยู่ในสวนก็จะพาไปอัน อันส่งกับข้าวน้องอยู่หน้าอยู่สวน อัน แล้วก็สิเก็บแตงไปขายพร้อม แล้วตอนเที่ยงก็สิตำแตงกิน อันไปเลยจ้า ค่ะ อันนี้กระทางไปนาเด้อจ้า นาก็อยู่บ่ไกลบ้านปานใดจ้า ขับรถไปแป๊บเดียวก็ฮอด ถึงแล้วจ้าทางเขานา อันนี้ก็เป็นป่าถั่วเด้อจ้า ถั่วกำลังออกดอกจ้าอันนี้เป็นถั่วของลูกพี่ลูกน้องปลูกหมกอันใกล้ๆกันจ้า นี่จ้า อ่าปลูกใกล้ๆกัน ลูกพี่ลูกน้องกันนี้โควิดคือกันนะจ้า อ่าส่วนกันมาเฮ็ดอันสวนผัก เพื่อสิได้ อันเอาตัวรอดได้ในยุคนี้ ผักกะงามอยู่จ้า สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ก็สิมาเก็บแตงนะจ้า พาเก็บแตงไปขายจ้า มาเบิ่งนะจ้าเดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะกินตำแตงนะจ้า มาซอยเก็บแตงนำกันนะจ้า จ้าแตงนี่ก็เริ่มลาแล้วจ้า เริ่มลาก็หมายความว่าอันเก็บเก็บหลายรอบแล้วจ้า แต่ก็ยังงามอยู่ อ่าเพราะว่าแตงนี่ต้องเก็บเสมอแต่ต้องเก็บให้ทันจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันออกมาเรื่อยๆ ก็สิเอาลูกกลางๆจ้ะไอ้พอดีเลยจ้ะ ค่ะแตงก็ต้องพยายามเก็บให้ทั่วเพราะว่า ถ้าแม่นมันลอดสายตาเฮามันก็หน่วยมันก็สิใหญ่ถ้าหน่วยมันใหญ่เกินมันก็สิราคาตกเพราะว่าแตงนี่เป็นแตงที่เอาไว้กินกับน้ำพริก ถ้ามันใหญ่ก็คือจั่งลูกแก่ ก็ต้องเอามาคัดอีกราคาก็สิตกอีกราคาหนึ่งจ้ะ จ้ะต้องส่องเบิ่งดีๆ เปิดหาเบิ่งดีๆจ้ะ ลูกยังเหลือลูกงามๆมากมายเลยจ้ะพี่น้อง เพียบเลยจ้ะ อันถือว่าอันประสบความสำเร็จในการปลูก อันนี้ก็เป็นแตงอันลูกพี่ลูกน้องคือกันจ้ะ อันนี้ก็มาซอยเพิ่นจ้ะ ซอยเพิ่นเก็บแล้วก็เสียเอาไปขายพร้อม อันหน้าก็ปลูก นี่น้ำกันนะจ้ะ ปลูกปลูกผักมันนี่หน้าน้ำกันนะจ้ะ อีกเครื่องนึงก็ปลูกผักบุ้งขาย อีกเครื่องนึงเพิ่นก็ปลูกแตง อ่า มีแต่อันงามๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเก็บแตงสักพักหนึ่งก็สิไปกินข้าวเที่ยงจ้ะ อันกับข้าวมื้อนี้ก็สิกินตำแตงจ้ะพี่น้อง อันกินบ่ทันได้เบื่อดอกจ้ะ มาได้กินตำแตงยามนั้น ผักบุ้งเกิดเองก็มีนะคะ มีแต่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวว่า อ่าตำแตงก็จะเก็บผักบุ้งนี้ไปกินกับตำแตงจ้ะ เก็บแตงเสร็จแล้วจ้า เก็บเสร็จแล้วก็จะมาคัดลูกที่สวยเอาไปส่ง ก็จะมีคนรับไปขายอีกทีนึง นะคะ
อันนี้ไปตำกิน
ค่ะนี่ก็คือผักบุ้งที่ปลูกไว้ด้วยกันกับอ่าแตงกวา ครึ่งหนึ่งเป็นแตงกวา ครึ่งหนึ่งเป็นผักบุ้งจ้า นี่ก็จะถอนไปกินกับตำแตง แล้วก็จะมาเก็บผักบุ้งที่เกิดเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังมีคูน้ำที่ใช้แมคโครลอกขึ้นมา เพื่อให้น้ำไหลเข้ามานะคะ ช่วงนี้ก็จะทานไม่เผ็ดเท่าไหร่ก็ใส่พริกแค่สองเม็ด เรา เพื่อสุขภาพเนาะ เอาพริกแค่สองเม็ดพอ และช่วงนี้พวกเราก็จะงดเนื้อสัตว์กันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดเยอะ อ่าเรา ทานแต่พวก ผักผลไม้เนื้อสัตว์พวกเราก็จะไม่ทานกันนะคะ อ่าเราก็คุยกับพี่ๆน้องๆว่าช่วงนี้พวกเราจะงดเนื้อสัตว์กัน พร้อมเสิร์ฟจ้า ภัตตาคารบ้านทุ่งจ้า มาจ้า เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันจ้า กินตำแตงจ้าวันนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่
มาจ้า
<laughs>
กินส้มตำด้วยกันจ้า
มาเด้อ
วันนี้เราก็ประหยัดค่ากับข้าวไปอีกมื้อหนึ่งเพราะว่าเราตำแตงจากสวนเราจ้า ผักบุ้งก็ผักบุ้งที่เราปลูกเองแล้วก็เกิดเองจ้า น้องสาวที่นั่งทานข้าวด้วยกันก็คือทุกคนก็คืออ่าร่วมแรงร่วมใจกัน มาทำผักสวนนะคะ ผักสวนครัวกัน มาร่วมมือกันเพื่อที่จะเอาตัวรอดในยุคโควิดนี้นะคะ ค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินเยอะ นะคะ เราก็คิดว่าเรามีความสุข เพราะว่า เราไม่ต้องไปผวาผวาว่าจะเดินทางไปไหนจะติดโควิดหรือเปล่าเบิดแล้วจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามเพจวารีสตอรี่ ช่อง YouTube วารีสตอรี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ